โปรตีนชนิดหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนสปริงให้ผิวหนัง มีบทบาทสำคัญในการทำให้โครงสร้างผิวพรรณของเรากระชับเต่งตึง แต่หลังจากอายุ ยี่สิบห้า เราจะสูญเสีย Collagen เฉลี่ยปีละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยวัยที่เพิ่มขึ้นทำให้ Collagen ในผิวเริ่มลดลง นำไปสู่การหย่อนคล้อยของผิวหนัง ทำให้ผิวของเรามีริ้วรอยหยาบกระด้าง และไม่กระชับเต่งตึง วิธีที่จะช่วยคืนความอ่อนเยาว์ให้กับผิวพรรณก็คือ การเพิ่ม Collagen ให้กับผิว ด้วยการรับประทาน Collagen หรือฉีด Collagen เข้าผิว ซึ่งวิธีที่ปลอดภัยกว่า และไม่มีผลข้างเคียงก็คือ การรับประทาน Collagen นั่นเอง Collagen แม็กซ์ อาหารเสริมที่อุดมไปด้วย Collagen จากปลาทะเลน้ำลึก ซึ่งเป็น Collagen เพียงชนิดเดียว ที่มีงานวิจัยว่านำไปใช้สร้างชั้นใต้ผิวหนังได้ สานพลังด้วยวิตามินซี ซึ่งอุดมไปด้วยสาร antioxidant ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ และกระตุ้นการสร้าง Collagen และกรดอะมิโน ทำให้ผิวกระชับเต่งตึงยิ่งขึ้น หากปัญหาความหย่อนคล้อยของผิวกำลังทำให้คุณขาดความมั่นใจ เพิ่ม Collagen ที่ทำให้ผิวกระชับ สดใส ไร้ริ้วรอยด้วย Collagen แม็กซ์ จากกิฟฟรีน